ค่ะกราบกราบสวัสดีแฟนช่องนนทิยา พารวยสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาดอนปู่ตานะคะ
กูอยากได้เลขระเบิด
ก็มาเห็น ปู
มาเอาวันที่ยี่สิบสี่
ปูชีปะขาวปู
กูอย่าป้ามาเอา
ดอนปู่ตานะคะ
กูว่าให้สัว
นะคะ
ปู่มาละปู่มาส่งยาละ
ดอนปู่ตาปูเขามาเยี่ยมรางพอจำนะคะ
บอกว่าวันที่ยี่สิบสี่กูค่อยจะให้
เนี่ย
เข้าไปบ่ฮะ
นี่ก็ไปได้บ่
ไปเสื้อเข้าไปเสื้อ
เปิดรถแล้วบ่จ้อย
ปู่ทองมานะคะ ปู่ทองมา เป็นเขาล่างพอจำนะคะ
กดให้เด้
มันจะมาแต่งขันหาไปจะเป็น
ฮอดอยู่บ่
แต่งขันหาไปเป็นแต่งขันหา แต่งขันหา
แบบอยากมาใส่นี่กับหญิงช่วงเขาวิจัยบักพร้าวกับ
อย่าซ่องมากกูถูกยาก
อย่าซองอย่าซอง โอ้ยลูกหลานมาเนาะปู่
กูอยากให้สูวันที่ยี่สิบสี่กูค่อยจะให้สู
อ่าทุยพอเอ้ย
สาธุ
ปู่โปรดปราดลูกหลานเด้อปู่
ไปลูกหลานรถลูกหลานกับมาแต่ไก่
หลานมาขอพึ่งพาบารมีเด้อปู่เอ้ย
ท่านน้ำมีพอนี่แหละ
กูได้มาแล้วสู้กับมากินมาทาน
ทานอยู่แล้วล่ะปู่
มาอยู่ค่ะ
ลูกหลานมาทานนะเออ
มาท่าน
มาสั่งไปเล่าแล้วเฮ็ดหลายอย่างอยู่
มาสร้าง สร้างศาลาสร้างวัดสร้างวาลูกหลานมาช่วย มีมาสามเธอสิเธอบ่เห็นบ่เห็นเพิ่นมาเอาเขาก็มาเห็น
มาอีก
เอาไปเห็นเพิ่น ใจคือมันน้ำตาบ่เห็นปูนี่เนาะเห็น
มันอยากไปโดนร้านเพิ่นที่ดอก
กูมาสูบยากูมาสูบยากูบ่ได้ให้สู้หรอกกูมากูเว้าแห้ง
เรามาสูบยา เรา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 เป็นจังซี่อย่าไปถือไปซ่าเราเพราะว่าเราเป็นคน เป็นเทพที่เว้าจังซี่ลูกหลานเพิ่น มาแต่ไกลเพิ่นก็ดีใจเลยพ่อเอ้ย
มันกูเว้าแห้งสู้ก็สิถือเลข
น่ะเห็นบ่
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุสา
หลาน ถึงแรกก็ถึงมาเฮ็ดมาสร้างซอยคือเก่าละปู่เอ้ย
เอาขาทอง
กูสิไปเที่ยวเมืองลาวอยู่สิ อ่า สี่มื้อห้ามื้อกูค่อยสิง้อมา ไอ้สุธากูอยู่นี่ละ
ปูมาพูดมาผายลูกหลานคือเก่าเด้อปู่เด้อ
เขาเอื้อนกูไปพุ่นอ่ะ
เอิ้นไปก็ขึ้นมาเออโศกลาบลูกหลานเด้อปู่เด้อ
สร้างเบิ่งนะคะ
เขาขยายอ่ารถใหญ่อยู่พุ่นอ่ะกูสิได้ไป
โอ้
พอเรากลับมาคือเก่าแล้วเราเที่ยวไปเที่ยวมาคือไปบ่พอ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
น้ำแดงมาน้ำแดงมาอันนี้พูดตามา
น่ะ มันได้เด้อ บัดมันเป็นปูตาได้บาด
กูนี่ละให้เลขให้หวยชูอยู่เนี่ย
นะ
บักจำมันพ่อมจะตาย
พ่อร่อง พ่อร่อง
กูก็บอกให้มันตายคือเก่าหั่นละลูกหลานกูลูกกู
ใส่ละ
อีพอคือเก่าหั่นล่ะเบิ่งแยงเอาเด้ออีพอเอ้ย
อ๋อ กูอยากให้สูเสียเงิน วันที่ยี่สิบกูค่อยจะให้สู
ย้ำนะคะ ปู่เพิ่นย้ำนะคะ
ว่าจะให้สูอีกงวดเดียวตัวนี้ละ
โอ้ยจะถิ่มลูกถิ่มหลานพอเอ้ย
ลูกหลานต่อไปนะปู่เอ้ย
ลูกหลานสร้างไปเรื่อยๆสร้างอยากสร้างหลายอย่างอยู่
กูให้สูมาหลายแล้ว อ่าอยู่นี่ที่กูก็ให้เขามาหลายแล้ว
อยู่นุ่นหยางนี่ละ
ไปเรื่อยๆนะปู่ มีหูทิพย์ตาทิพย์นะปู่เนาะ
ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่เด้ออีพอเด้อ
เนี่ยกูก็ไปให้เขาผู้เดียวนี่ละให้อยู่เนี่ย
กำแพงทั้ง ในวัดทั้งอยู่ ศาลปู่เนี่ยสิได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ปู่เพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะแต่น้อม เพิ่นก็เว้าหยอกลูกหยอกหลานในปู่นี่ล่ะ
ปู่ไปแล้วนะคะ ปู่ไปแล้วนะคะ ปู่ก็ย้ำให้พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ฟังนะคะ สองสี่สี่สองค่ะปู่ก็ย้ำให้แล้วค่ะ
ตีข้องให้เรานะตีข้องตีข้อง
ตีกลองนะแม่
โอ้บอกคุณลูกง่ายๆนี่เนาะ
นะคะ ค่ะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นย้ำให้แล้วนะคะ
เอาพี่ ยาย เจ้าไปผูกแขนไป ผูกแขน ผูกแขนให้เราเอา
อะไรปู่
มาพี่มามาพี่มา
สองสี่สี่สอง
มาผูกแขนให้เรามา
เป็นแค่แนวทางนะคะ
โอ้ยหมู่เจ้ากะยะย่ำถือสมถือสาเด้อย่ำเราเข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผูกแขนให้ปู่
มาผูกแขนเราเด้อมาผูกแขนนี่พอเพิ่นเป็นที่ตะพัดใดดอก
<coughs> แอดมินก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องโชคดี
เพิ่นเป็น ที่เพิ่นเว้าแห้งแต่มาแต่พัดใดเอามาผูกแขนให้เรา
นำความ
ขอพบกันคลิปหน้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา พารวยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
มาละใจอยากว่าจะเห็นปู่เห็นอี